พาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยนายสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วม Kick off กิจกรรม พาณิชย์สั่งลุยลดราคาตรุษจีนปีมังกรทอง 2024 เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 นายสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานเขาร่วม Kick off กิจกรรม พาณิชย์สั่งลุย ลดราคาตรุษจีนปีมังกรทอง 2024 ณ ห้างแมคโครสาขาเพชรบูรณ์ โดยมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธาน โดยในวันนี้ประชาชนเชื้อสายจีนในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าสำหรับนำไปเป็นของไหว้ในเทศกาลตรุษจีนกันอย่างคึกคัก โดยทางห้างมีการจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษดังนี้ไก่ทั้งตัวพร้อมเครื่องในแช่แข็งราคา 77 บาท กกไก่ไทยแช่แข็งไซส์ L ราคา 125 บาท กกหมูสามชั้นตัดชิ้นราคา 185 บาท กกชุดผลไม้ 5 มงคลราคา 139 บาท ชุดไหว้ราคาเริ่มต้น 29 บาท เป็นต้นข้อมูลข่าวสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ทวัชศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน